พิม พิมประภาร่ำไห้เปิดใจเสียใจเห็นโพสต์ของแม่ครอบครัวมีปัญหาจริง ตกเป็นประเด็นโดนโยงว่านางเอกดังถูกแม่แท้ๆโพสต์ประจานทางโซเชียล ถามหาสเตทเมนต์การใช้หนี้ครอบครัว หรือโพสต์โดนดูถูกจากคนที่เบ่งคลอดออกมา ล่าสุดพิม พิมประภาได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ พร้อมยอมรับทั้งน้ำตาว่าครอบครัวมีปัญหาจริง ยอมรับทั้งตนและน้องและคุณพ่อไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้ว เสียใจที่เห็นโพสต์ของแม่ ไม่คิดว่าเรื่องราวจะมาถึงจุดนี้ ยอมรับว่าที่บ้านมีปัญหา เป็นเรื่องรายละเอียดในครอบครัว และเป็นเรื่องที่จะเคลียร์กันในบ้าน โดยไม่รู้ว่าแม่จะโพสต์ แม้ปกติจะโพสต์อยู่แล้ว ความรู้สึกที่เห็นโพสต์ครั้งแรกก็รู้สึกเสียใจ โดยยังไม่มีโอกาสคุยกับคุณแม่ ซึ่งพิมพ์น้องและพ่อกำลังหาทางออกอยู่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องยาก ครอบครัวพิมพ์ก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีความสุขมาตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่ดูแลดีมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆ ถามว่าปัญหาเกิดจากอะไร ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด ก็เป็นแบบนั้น พิมพ์มั่นใจในสิ่งที่พูด และในฐานะลูกคนหนึ่งทำได้ดีแล้ว ถามว่าอยากจะบอกกับแม่ว่าอะไร เคารพการตัดสินใจของแม่ อยากจะขอร้องทุกคนที่ดูอยู่ เพราะเห็นคอมเมนต์อย่าไปว่าอะไรแม่เลย โดยความจริงไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้ว รวมถึงพ่อและน้องก็ไม่ได้มีการคุยกับแม่ เรื่องที่ว่าใช้หนี้ให้ที่บ้าน พิมพ์ไม่มีความจำเป็นต้องโกหก พิมพ์พูดก็ไม่ได้อะไร แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนและเรื่องงานแต่งก็เป็นของน้องสาวคนกลางกำลังจะแต่งงาน แต่ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าน้องไม่ได้อยู่ในวงการ ไม่อยากจะดึงมา ตอนนี้เป็นห่วงความรู้สึกของคนในบ้าน เพราะไม่ดีกับใคร สักวันข่าวนี้ก็จะหายไป แต่จะอยู่ในใจพิมพ์กับน้องตลอดไป พูดได้แค่ว่าทุกครอบครัวมีการเข้าใจกันและไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติ รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากแต่ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทุกครอบครัวมีเรื่องแบบนี้แต่สุดท้ายเราจะหาทางออกไปได้ โดยพิมพ์และน้องทำเต็มที่ในฐานะลูกแล้ว โดยตอนนี้เป็นห่วงพ่อมากที่สุด พิมพ์เชื่อว่าต้องมีทางออก พิมพ์และพ่อกำลังหาทางออกอยู่ ไม่มีใครอยากมีปัญหาแบบนี้ พิมพ์อยากให้คลี่คลายและใช้ชีวิตเหมือนเดิม ส่วนทางออกเรื่องนี้พิมพ์และที่บ้านกำลังหาทางออกอย่างเต็มที่ ต้องขอโทษที่เรื่องนี้ไปกระทบจิตใจใครหลายคน ขอบคุณทุกคน ตอนนี้ก็ได้รับกำลังใจเยอะมาก เป็นช่วงเวลาที่คนรักเราส่งกำลังใจมาให้เรา พิมพ์หวังว่าจะไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อีก